คุณหมอเอาขึ้นเขียงเลยเหรอ โรยพริกไทยเสร็จแล้วก็เอาไปผัดได้ เอ้ยไม่ใช่
โอเคครับ
ติดเทอร์โบด้วย พอติดพื้น ล่วง มีขอสามชานะคะพักขอสามชา3 วินาทีเมื่อกี้แป๊บหนึ่งด้วยนะ ไปต่อนะคะดุดันมากไม่เกรงใจใครเลย
แม่จะไปบ้านเห็ดอะ
เชิญเลยครับไปบ้านเห็ดเลยนี่
ไปดูมันดีกว่าว่าขายของฉันไม่เป็นคนซื้อแล้วกันแต่แม่เอาอะไรดี
จะขายของหรือจะไปบ้านเห็ด
นั่นไง
เอาดีๆ
ไปที่อื่นแล้ว
เอา ไปขายของ ดุดันขาถี่ยิบเลยจิ้ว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  โอ้โห
แม่หนูนึกว่ามันจะเลี้ยวตามพวงมาลัย
<laughs> มันจะเลี้ยวตามขาหนูลูก
ยินนะว่าเจ้าหุ่นเนี้ย
มันไม่เลี้ยวตามพวงมาลัยหรอกหรอก โหรถตรงนี้จอดอยู่เพียบเลยเพื่อนเอามาจอดเพียบเลยตรงเนี้ย แสดงว่ามีร้านเยอะขายของเยอะแน่เลย มาแล้ว
แต่เอารถแอบก่อน
อ่ะจอดรถแล้ว เอาตรงไหนดี ก็ระวังชนน้อง <laughs> การจราจรคับคั่ง เอาตรงไหนเอาร้านไหนครับ
ร้านนี้ดีว่ะ
ไป
ร้านนี้ดีเขาจัดได้ดีอ่ะ
ครับผม
เอาอะไรดี
กำลังหิวเลยครับ
เอาอะไรดี
เอาไข่ดาวครับนี่ไงดินเนอร์ร้านขายอาหารเอาไข่ดาว1 ฟองแล้วก็เอาเค้ก1 ชิ้นครับ
ได้ครับ
อุ้ย อะไรคว่ำไปแล้วครับ เอาหมามาอาบน้ำตัดขนหน่อยครับ
ป่วยไหมครับ
ใช่ไม่ค่อยสบายด้วย คุณหมอ
คือหนูต้องนั่งอย่างเงี้ย
อุ้ยคุณหมอเอาขึ้นเขียงเลยเหรอ
คือหนูต้องนั่งอย่างเงี้ยแยกขาออกมาคนละทางนั้นน่ะ
<laughs> คุณหมอดูแลนะครับให้กินยาแล้วก็อาบน้ำตัดขนด้วยนะ
มันเป็นอย่างเงี้ยเลย
เครื่องมือพร้อมไหมครับคุณหมอ
เขามา
พร้อมนะทำไงลูกจิ้มตูดเหรอ
อย่างนั้นเลย ลูกก็ทายาหน่อย
<laughs> อ๋อเป่าเป่าอ๋อเป่าลมก่อน เป่าลมแล้วก็ทายาทาแป้งเอาให้ดมหน่อยดมเอากินน้ำกินน้ำโอ้หมากินน้ำ
กินน้ำแหละ อันนี้น้ำยานะอันนี้เป็นยาชาคาโมไมล์
<laughs> อ๋อคาโมไมล์มันเป็นสมุนไพร
ใช่ใช่
กินแล้วทำให้นอนหลับสบาย ทายาทายา ทายาทาแป้ง
ทาแป้งหน่อย
โรยพริกไทยเสร็จแล้วก็เอาไปผัดได้เอ้ยไม่ใช่
โอเคครับเสร็จแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะโอ้
บ๊ายบายน้องหมา
เจ้าบราวนี่สดชื่นขึ้นทันทีเลยอะ หายแล้วครับ
โอ้น่ารักอ่ะตอนนี้เป็นที่หยอดเงินได้
เท่าไหร่บาทครับ
500ครับ
500เหรอหยอดอ่ะ1 2 3 4 5โอเค
นี่ไปช้อปปิ้งก่อน
ไปช้อปปิ้งต่อ
ช้อปปิ้งรักคนอื่นไหม แม่เอาอะไรดีครับ
เอาไข่ดาวอ่ะ
เอาอะไร
ได้ไข่ดาวยังครับ
ไข่ดาวไม่มีครับ
อ้าวเหรองั้นก็เอาเป็นเค้ก1ชิ้นได้ไหมครับอยากกินเค้กครับ
ไข่ดาวหมด
ได้ไหมครับ
โอเคครับแต่อย่าเพิ่งครับ
ค่อยเข้าไปรอในร้านละ
นั่งตรงนู้นได้เลยครับ
ได้โอเคขอเค้ก1ชิ้นนะครับเชฟหิวมาก
นั่ง
นั่งรอนะคะเพื่อนๆนั่งรอ
อันนี้พี่จัน
เพื่อนๆนั่งรอนะ โหเมนูเยอะมากเลยนะมีวาฟเฟิลเบคอนด้วยนะ เป็นไฟเต็มไปหมดเลยอะครับ
อันนี้คือที่ทำอะไร
พ่อค้า กริ่งเรียกพ่อค้าพ่อค้ามาเร็วๆหิวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
<laughs> พ่อค้ามาเร็วๆค่ะ
เดี๋ยวคุณคะ
กำลังกดน้ำอยู่เหรอ น้องภพครับเมื่อกี้น้องภพอะวิ่งเปิดตุดมาอย่างนี้เลยอะเนี่ยแม่ก็เลยต้องรีบมาปิดให้อย่างนี้
ก็น้องเขาไง
อ๋อเดี๋ยวมันปิดยังไงอะเนี่ยยังสนิทไม่สนิทดีเลย เอาชนเครื่องบินแล้วครับชนเครื่องบินแล้วครับโอ้โหเป็นไปได้นะคะปรากฏการณ์ที่รถชนกับเครื่องบินหางเลย ประตูรถเปิดนะครับคุณ <laughs> ซิ่งจัดประตูรถเปิดครับ สนุก
คือคันนี้ก่อน
ขึ้นยานอวกาศเหรอ
คุณแม่จะมาแบบไงเนี่ยแบบแล้วอ่ะ
เออมันไม่ไปไหนแล้วยานอวกาศตัวเนี้ย
แม่หนีไปผ่านที่ล้างรถก่อนนู่นไงที่ล้างรถ
ที่ล้างรถไปเลย โดนรถหนีบ ที่ล้างรถ
เฮ้ย
โอ้ น้องภพเข้ามาล้างรถ นี่ ในนี้มันเหมือนอีกดินแดนหนึ่งเลยน้องภพ
แต่เข้ามาตรงนี้ ไปเจอปุ๊บ
เป็นดินแดนมายากลของโปเกมอนหรือเปล่า ลอดอุโมงค์ไปแล้วลอดอุโมงค์ไปแล้ว
แม่จะไปฝั่งนี้
ไปเลย
นี่
โอ้น้องภพปีนขึ้นไปแล้วอ๋อแล้วก็จะไปลงสไลเดอร์มาเหรอ
ไหนอะ
น้องภพไม่น่าจะหลงป่าเนาะ
ไหนอะ
นี่ลงทางนู้นหนูแล้วเดี๋ยวจะลงสไลเดอร์อันใหญ่มา นั่นแหละเข้าไปในนั้นนั่นแหละถูกแล้ว นี่เพื่อนๆรอดูนะน้องภพเนี่ยจะออกมาถูกทาง
ไหนอะแม่
จะออกมาถูกทางไหม แล้วนะหนูขึ้นทางนู้นดิ
ฮะ
ครับเนี่ยแล้วหนูก็เข้าไปทางเนี้ย
หนูหลงไปแล้วอะ
ไม่หลงเลยเนี่ยเดินไปทางนี้เนี้ย
เลี้ยวกลับแล้ว
อ่ะกลับมา
จะไปทางนั้นอะ
<laughs> หลงน้องภพหลงป่าจริงๆด้วยเพื่อนๆในที่สุดน้องภพก็หาทางออก
แม่จำทางไม่ได้แล้วอะ
หาทางไม่ได้ โอ้หาทางออกจากป่าเขาวงกตไม่ได้เลยนี่ลงสไลเดอร์อันนู้นก็ได้ลูกน้องภพลงสไลเดอร์อันนู้นสิ
อ๋อนี่ไง
อันนู้นอ่ะลงก็
ที่หนูเคยเล่นนะที่หนูเล่นไปอะใช่ไหม
มา ว้าว
หนูชอบเล่นหนูติดใจอยากเล่นอีกอ่ะ
เมื่อกี้น้องภพไปหลงป่าเลยอ่ะ ป่าเฉย
แม่จะให้ไปฝั่งนู้นหรือว่าฝั่งนู้นหรือว่าฝั่งนู้นเ
อันไหนก็ได้ลูกมี3เลนเลยลูกเลือกเอา
อาเลนนี้เดี๋ยวเฮ้ยจ้องสองเลนนี้ไว้
ลงหลายเลนอาขามาเลย
ว่าจะเอาอย่างได้
ใช่ไหม
เมื่อกี้ลงมาอย่างนี้
ลงที3เล่นเลยอะครับ ดูดันไม่เกรงใจใครอะลูกเหรอ
เอารถคันไหนเนี่ยแม่รถคันไหนคันเดิมของหนูคันนี้เหรอ
คันนี้เลยที่น้องภพจอดไว้ตะกี้ คันที่เท่ๆอะครับ
คันไหน นี่ไงจะไปลงคันนี้สไลเดอร์นี้
ไม่งั้นน้องภพขึ้นบันไดตรงนี้นี่ถึงไวเลย เมื่อกี้ไปอ้อมไกลหลงเลย <laughs> สิพอน้องภพจะออกมาถูกทางไหมเพื่อนๆ ไหนถูกไหมนั่นไงโผล่มาแล้วโอ้ กอดอกด้วยครับ อะจุ๊บว้าอุ้ย
แม่มันจะออดกอดอกอ่ะ
ก็แขนมันจะได้ไม่ไปโดนขอบไง เมื่อกี้น้องภพขึ้นทางนู้นนะแล้วหลงไปติดอยู่ตรงนั้นงงเลย
ทางไม่ชันมาก
เลยมาเข้าตรงนี้ง่ายกว่า <laughs> กอดอกด้วยกอดอกกอดอก ช่วย แขนมันจะได้ไม่โดน
แม่เดี๋ยวหนูขอไปเล่นขี่ช้างนู่นก่อน
สนุกเลย ชิงช้าหมุน อันนี้มันหมุนตลอดเวลาเลยอะชิงช้านกฮูกเนี่ยไม่ใช่นกฮูกไหมตัวบีเบอร์ สักตัวนึงอะลูก
เอาคันนี้ดีกว่าเปลี่ยนรถมั่ง
อันไหนครับลูก
แม่เนี่ยมันพังมาเลยยังอ่ะ
อะไรอะนั่งได้เนี่ยนั่งได้เลยแต่มันจะหมุนได้ปะ นั่นไง หมดแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นหน่อรอบหน้านะ
โอเค
โอเค bye bye เพื่อนๆเร็ว bye bye เย้ โอ้โหตอนนี้น้องภพกำลังซิ่งไปไหนครับลูก ซิ่งไปไหนครับ
ไปพี่ลูก
ออกไปพิโลก
ไปเขาคอ
ออกไปเขาค้อ โอ้ขึ้นเขาเลยใช่ไหมวันเนี้ย ซิ่งมาก
ไปเขาสมอง
ขอสมอแข้ง <laughs> โหตอนนี้มันโค้งเยอะมากเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหโค้งแบบถี่ยิบ ติดเทอร์โบด้วยแม่ ใส่พลังเทอร์โบ โหหลังชนเบาะ
เลยครับ
เบรกเบรกโหถึงไหมขาถึงไหมลูก
คันเล่นครับไปคันเล่นครับไปคันเล่น
คันเร่งโหเบรกถึงไหมทั้งตัวทุ่มสุดตัว ขาไม่ถึงก็พยายามยืดนะคะ ตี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 
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้การแล้วต้องสละลำ สละลำคันนี้ดีกว่าโหไม่ได้แล้ว ถนนมันไปไม่ได้ใช่ไหมคันใหญ่เกินต้องเอาคันเล็กแล้วค่ะซอกแซกไปต่อทางแบบวิบากมาก โอ้โห โหต้องแบบว่าแรงขนาดนี้เลยครับโหเข่าติดพื้นเข่าติดพื้นมาเข่าติดพื้น <laughs> อ๋อ เพื่อนๆโอ้ เข่าติดพื้นเลยหมอบหมอบหมอบแล้วหมอบ <laughs> ล่วง <laughs> ติดโค้งเข่าติดพื้นจนล่วงเลย